หากคุณเข้ามารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้แล้ว อยากบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะผ่านมาแล้วเข้ามารับฟังคลิปนี้จนจบ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่โบอยากจะส่งต่อพลังงานบางอย่างให้กับทุกคนทุกท่านทุกบ้านที่คลิกเข้ามารับชมรับฟังได้รับรู้กันนะคะ วันนี้โบมีความรู้สึกพิเศษบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ โบเชื่อว่าคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้นะคะ <coughs> อาจจะมีพลังงานคล้ายๆโบ หรืออาจจะเจอสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างคล้ายๆกัน ก็ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามารับชมรับฟังแล้ว ตั้งแต่ต้น อยากให้คุณฟังคลิปนี้จนจบค่ะ เพราะในส่วนนี้เชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่าง พลังงานบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณรู้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe ค่ะ กดถูกใจ คอมเมนต์หัวใจสองดวงใต้คลิปวิดีโอพร้อมกับชื่อเล่นของคุณไว้นะคะ ถ้ามีพลังงานอะไรที่มันพิเศษมากๆ คุณจะเป็นคนแรกที่จะได้รับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าไพ่อยากบอกอะไร วันนี้ขออนุญาตใช้ไพ่พระมารดากาลีนะคะ ไพ่กาลีออราเคิลนะ พลังงานไพ่ใบแรกค่ะ เห็นไหม เป็นไพ่ลำดับที่สามสิบเก้านะคะ ไพ่ใบที่สองค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ใบที่สาม อืม energy นี้ พลังงานนี้ โบเชื่อว่านะตอนนี้ หลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คุณเป็นคนที่มีสองขั้ว เป็นคนที่มีสองบุคลิกนะคะ จากไพ่แล้วอะ ไพ่ค่อนข้างบอกชัด แล้วก็ ถ้าณวันนี้ ตอนนี้ เวลานี้นะคะ ที่คุณมารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้ แล้วคุณมีความรู้สึกว่า สิ่งบางสิ่งที่มันอยู่ในตัวฉัน คอยย้ำ คอยเตือน คอยสะกิด คอยบอก ให้เราทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าณวันนี้คุณไม่ชอบใครแล้วคุณแสดงออกว่าคุณไม่ชอบคนคนนั้น นั่นหมายความว่า เซนส์ของคุณค่ะ กำลังบอกว่าคนคนนั้นไม่ใช่สำหรับคุณ กำลังบอกว่าคนคนนั้น นั่นแหละคิดไม่ดีกับคุณอยู่ อันนี้คือกรณีแรกนะคะ กรณีที่สอง ถ้าณวันนี้ งานที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณทำอยู่ เบื้องหน้ามันดูสวยงามนะคะ เบื้องหน้ามันดูแบบ มัน perfect เหลือเกิน แต่เบื้องหลังอะ คุณมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันเหนื่อยมากๆ มัน มันไม่ใช่ตัวเองเลย หรือมัน มันกดดัน มันไม่โอเค มันไม่ไหว ให้เชื่อเซนส์ของตัวเองนะคะ ว่าสิ่งสิ่งนั้นอาจจะไม่เหมาะกับคุณ งานงานนั้นอาจจะไม่เหมาะกับคุณ หรืองานงานนั้นอาจจะไม่ใช่พื้นที่ที่จะให้คุณไปต่อ หรืออาจจะไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้ นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดไพ่เพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ คลิปนี้ไม่ยาวค่ะนะ คลิปนี้ไม่ยาว ขอพลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะ สัก สี่ สี่ใบ อืม โอ้โห ที่ร้องโอ้โหเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เท่าที่เห็นจากหน้าไพ่อะ มันเป็นพลังงานที่ผ่านมาตรงที่ว่าก่อนหน้านี้โบรู้แล้วว่าทำไมไพ่ถึงขึ้นมาในลักษณะนี้ ก่อนหน้านี้คุณกำลัง พยายามแบบพิสูจน์อะไรบางสิ่งบางอย่างให้ใครได้รู้อะ ว่าคุณทำได้ ซึ่ง เอาจริงๆแล้วอะ คนที่คุณพยายามพิสูจน์ให้เขาได้เห็นอยู่ว่าคุณทำสิ่งนี้ได้ทำสิ่งนั้นได้รู้สึกโอเคกับสิ่งนั้นรู้สึกโอเคกับสิ่งนี้จริงๆแล้วอะเขาแทบจะไม่สนใจและเขาแทบจะไม่โฟกัสในสิ่งที่คุณทำเลย ไพ่มันไปบอกเรื่องงานได้หนึ่งเรื่องงานสองเรื่องความสัมพันธ์สามเรื่องสังคมนะโดยรอบโดยรวมของคุณที่คุณอยู่ นะคะ ก่อนหน้านี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณกลัวนะว่า อะไรก็ตามที่คุณ คุณทำอยู่อะ โดยเฉพาะสิ่งที่คุณไม่ถนัดอะ แล้วคุณเปิดใจที่ทำมันอะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณยิ่งทำแล้วมันยิ่งเหนื่อย ยิ่งทำแล้วยิ่งยิ่งรู้สึกแบบอยากเดินออกมันขัดแย้งกับตัวเองมันไม่โอเค ถ้าเป็นในเรื่องของงานคุณจะมีความรู้สึกว่า ฉันอดทนอยู่ที่นี่มาสักพักนึงแล้วนะ หัวหน้าเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่งาน ทำไมมัน ฉันเปิดใจให้มันแล้วแต่ว่าฉันรู้สึกว่ามันไม่จอยกับสถานที่นี้แล้วไม่จอยกับงานนี้แล้วก็ไม่จอยกับคนที่อยู่โดยรอบเลย ฉันอยากเดินออกมา ไพ่มันกำลังบอกค่ะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกแบบนี้ คุณไม่ต้องฝืนตัวเองนะคะ ไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องฝืน มันเป็นสัญญาณหนึ่งที่มันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันคือสิ่งที่จะต้องวิเคราะห์และพิจารณาเพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง กรณีที่สองถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของคู่รักของครอบครัวหรือของแฟนนะถ้าครอบครัวมันก็จะละเอียดอ่อนนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่คุณรักนะคะคนที่คุณชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนไพ่มันกำลังบอกในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดว่าตัวของคุณเองซึ่งก่อนหน้านี้กับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นี้คุณมีความรู้สึกหวาดระแวงมีความรู้สึกกลัวมีความรู้สึกกังวล อยู่แล้ว แล้ว พอคุณได้ลองทำงานในความสัมพันธ์ไปแล้วคุณคุณมีความรู้สึกว่ายิ่งอยู่ในความสัมพันธ์นี้ทำไมมันยิ่งรู้สึกมันมันไม่ happy มันเป็นทุกข์หรือมันมี toxic หรือมัน รู้สึกไม่ค่อยโอเคเลยมันเหนื่อยมันล้ายิ่งอยู่ด้วยแล้วยิ่งเหมือนแบบ เรากลายเป็นคนที่ energy มันลดลงมันต่ำลงจุดเดือดมันต่ำลงหรืออะไรต่างๆที่มันไม่เหมือนเดิมนะ รู้สึกขัดแย้งกับตัวเองเมื่อก่อนเราไม่เคยเป็นแบบนี้ไม่เคยรู้สึกแบบนี้ไม่เคยมีอารมณ์แบบนี้เลย เหมือนไพ่ก็ค่อนข้างบอกชัดว่าให้คุณเดินออกมา ให้คุณถอยออกมาทีละก้าว ให้คุณไม่ต้องถึงขั้นกับหยุดความสัมพันธ์แต่ให้คุณลองขยับออกมา ลองขยับออกมาลองขยับออกมาทีละก้าวทีละก้าวดูว่า เฮ้ยมัน มันทำให้ปัญหามันเบาลงหรือความ toxic มันเบาลงหรือเปล่าแล้วกลับมาโฟกัสที่ตัวเองโดยที่ไม่ต้องคิดถึงอะไรเยอะ ไม่ต้องพยายามไม่ต้องพิสูจน์อะไร นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของคนในครอบครัวนะคะ สามีภรรยาคู่สามีภรรยาหรือแม้แต่คุณพ่อคุณแม่หรือกับคนที่อยู่ในบ้านอะไรเงี้ย มันไพ่มันกำลังบอกในลักษณะที่ว่าให้ให้ให้ตัวของคุณเนี่ยนะคะ ถ้ามันเหนื่อยสุดแล้วอะถ้ามันเป็นสัญญาณว่าท่านเหนื่อยสุดแล้วไม่ไหวแล้วมัน toxic มากๆหรือมันไม่โอเคมากๆหรือสภาวะจิตใจของคุณมันมันดิ่งมัน down มากๆไพ่มันบอกว่าให้คุณ ลอง move on ออกมาได้ไหม เช่น ถ้าอยู่บ้านเดียวกัน ลอง ลองขยับมาหาบ้านเช่าหรือที่อยู่ใหม่ นะคะ <coughs> ขยับเพื่อที่จะให้เปลี่ยน energy แล้วไม่ต้องไปคิดอะไรต่อว่าคนนั้นจะคิดยังไงจะต้องเป็นห่วงเราไหมหรือจะอะไรยังไง แค่ลอง ลองลองกล้าที่จะออกมาไพ่มันบอกว่าให้คุณกล้าผลักตัวเองออกมาจากจุดที่มันเป็น toxic จากความกลัวจากกำแพงของความกลัวและความเจ็บปวด เบื้องหน้ามันเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่า ในต่อต่อไปอะค่ะ คุณต้องเอาตัวเองเป็นหลักก่อน นะไพ่พระมารดาค่อนข้างบอกชัดค่ะว่า คุณจะไม่ไหวแล้ว หรือบางผู้บางคนในที่นี้ไม่ไหวแล้ว นะคะถ้าถึงจุดๆนั้นใช้เมื่อคุณมีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกับอะไรไม่ไหวแล้วกับอะไรไม่ไหวแล้วกับอะไรให้คิดแบบนี้ว่าทุกการเปลี่ยนแปลงมันคือสัญญาณที่ดีเสมอทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องที่เรารับรู้มันคือสัญญาณที่ดีเสมอมันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงอย่าได้กลัวกับการเปลี่ยนแปลงเพราะ energy และพลังงานนี้ส่วนใหญ่ไม่ใช่ใครทุกคนจะต้องมา ถูกการปรับเปลี่ยน เมื่อคุณเปลี่ยนแล้วนะคะ เมื่อคุณได้เปลี่ยนแล้ว เมื่อคุณได้ปรับแล้ว เมื่อคุณได้กล้านะคะ เดินออกมาในจุดที่คุณมีความรู้สึกว่าไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอำนวยอวยพรให้คุณได้เจอสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่า หรือเรื่องราวที่มันดีกว่า ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครให้กำลังใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครอยู่ข้างๆคุณ เมื่อคุณได้ผลักตัวเองออกมาจาก toxic จากปัญหาต่างๆ จากคำว่าไม่ไหวแล้วอะ มันจะมีคนมารอรับคุณอยู่แน่นอน มีคนมาให้กำลังใจคุณอยู่แน่นอน มีคนมา support ดูแลคุณอยู่แน่นอน ต่อให้ไม่มีคนคุณเชื่อไหมคะ ต่อให้ไม่ใช่เป็นตัวบุคคล แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ support คุณแน่นอน ให้คุณมีศรัทธากับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง กล้าตัดสินใจ กล้าเดินออกมา อย่าไปกลัว เพราะถ้าคุณผ่านเรื่องนี้ไปได้ หรือคุณตัดสินใจเรื่องนี้ได้ อนาคตอะ เรื่องอื่นๆคือปัญหาขี้ผงจริงๆนะคะ ก็ไพ่ใต้สำรับใบนี้นะคะ มันบอกอย่างชัดเจนว่ามันมีไพ่เดทเกิดขึ้นแสดงว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงมันเป็นการเปลี่ยนแปลงและตัดจบด้วยข่าวดีที่กำลังจะรออยู่ ถามว่าเมื่อไหร่นะคะ ถามว่าเมื่อไหร่จากไพ่อะ จากไพ่โบคิดว่าใช้เวลาไม่นาน ไม่นานในที่นี้อ่ะบวกลบไปประมาณ ห้าสัปดาห์หรือห้าเดือน การเปลี่ยนแปลงในที่นี้ถ้าได้มีการเปลี่ยนแล้วนะ ถ้าเปลี่ยนแล้วใช้เวลาประมาณห้าสัปดาห์หรือห้าเดือนหรือเข้าเดือนที่ห้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันจะถูกเลื่อนไปเมื่อคุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงหลังจากที่คุณเจอคลิปคลิปนี้ โอเคนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยพรให้กับคุณ ขอแค่คุณมีความเชื่อกับตัวเอง ไม่จำเป็นต้องมีความเชื่อหรือศรัทธากับสิ่งสิ่งอื่น แต่มีความเชื่อและศรัทธากับตัวเอง ว่าทุกครั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลง หรืออะไรใดๆก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณแบบสะเทือนใจหรือเหนื่อยมากหรือไม่โอเค หรือมันเฟลหรือมันดิ่งมันดาว เชื่อเถอะค่ะว่า มันจะเปลี่ยนจาก ร้ายกลายเป็นดีในเร็วๆนี้ เมื่อคุณเดินข้ามความกลัวออกมา ขอให้โชคดีค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ได้รับ สิ่งที่ดีๆ จากพระมารดากาลีไปทุกผู้ทุกคนค่ะ ขอให้ชีวิตใหม่ของคุณนะคะ สวยงามผลิบานเหมือนดอกไม้ที่กำลังจะ ออกดอกออกผล ขอให้โชคดีค่ะ